อย่าทิ้งคนเคยสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้ยามได้ดีนะครับผมสวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะผมกับเด็กวานซืนนะครับ เด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับผม EP นี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเหรียญของเกจิอาจารย์ครับหลวงพ่อสาครแห่งวัดหนองกลับนะครับ ผมขออนุญาตนะครับผม เหรียญไตรมาส55นะครับ หรือว่าเหรียญเจริญพรนะครับ หรือว่าอย่างคือเขาเรียกอย่างว่าเหรียญฟ้าผ่านะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ มีคนคล้องนะครับ คนใช้นะครับ แล้วเกิดประสบการณ์ฟ้าผ่าไม่ตายนะครับไม่เป็นไรก็เลยเป็นที่มาของเหรียญนี้นะครับ ผม ผู้คนออกแสวงหาเยอะนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ครับ มาชมกันครับ พ่อสาครนะครับผม ครับดูครับ ด้านหน้าแบบนี้นะรูปท่านนั่งสมาธิเพชรนะครับผม ปี55นะครับ ผมรุ่นไตรมาส55นะครับดูดวงตากันนะครับ มีชีวิตนะครับรอยแกะรอยข่วนนะครับ เอานิ้วจีวรนะครับ โค้ดนะครับของที่สังคตินะครับ ใช้กำลังกล้องขยายเยอะเกินไปทำให้ไม่ชัดนะครับ เป็นเสี้ยนเส้นอะไรผิวนะครับ มีตามพื้นผิวทั้งจีวรทั้งผิวท่านนะครับผม ดวงตาดวงตาในชีวิต ครับผม ทางใต้นะครับ ของท่านนะมีเลขต่อ60นะครับผม ยันนะครับผม เลขที่60นะครับ ยันตัวหนึ่งนะครับที่ปกตินะครับโค้ดนะครับผม โค้ด เส้นเทียนเส้นกระแสแล้ววิ่งสาดออกไปออกจากเหรียญนะอันนี้ ดูนะครับ ตัวอักขระยันนะครับ มีรอยแกะพาดแกะเกินกายกันล้ำแหลมนะครับ ตามตัวนะ กายกันหักพับไปนะครับผมให้เห็นเหรียญแกะบอกสดกันนะ พาดแกะเกินนะครับแกะออกสดนะครับผม ตัวยันนะครับกายกันนะครับ พื้นผิวนะครับ เนื้อเกินอยู่ฝั่งแหวนด้านฝั่งนี้นะครับ ต่อคมๆนะครับผม ศูนย์นะครับ การจีวรทางมา หลวงพ่อสาครนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่นะครับ ด้านหลังนะครับผม มองแบบนี้ครับมีขี้ปีนข้างๆครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็ รอยปั๊มจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับผมปั๊มพเยื่อนปั๊มก็มีด้วยนะครับมีขอบ วงเดือนรอบเต็มข้างนะครับมีเส้น ปิ้นนะครับตามธรรมชาติของเลยนะแค่นะครับแบบนี้นะครับ มีตรงนี้ครับตัวนึงครับมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบข้างนะครับ ในนะครับตรงนี้ขอบตรงนี้นะครับเป็นนะครับเป็นทุกเหรียญนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดง หลวงพ่อท่านนะครับจะปลุกเสก7 วัน 7 คืน แล้วก็ปลุกเสกอีก1ไตรมาสนะครับผม3 เดือนนะครับผมในเข้าพรรษา จนออกพรรษานะครับ 7 คืนท่านจะปลุกเสก หลวงพ่อสาครไตรมาส5นะครับ ยันสวยนะคมลึกนะครับผม ขอบข้างนะครับแบบนี้นะครับ ตัดชีนะครับผม ปลายเป็นเม็ดทรายนะครับตรงนี้ เหมือนกันนะครับผม ตัดชีนะครับ นี่เป็นที่สังกตินะครับ เหรียญฟ้าผ่านะครับ เหรียญไตรมาส55นะครับผมเพราะว่าเหรียญเจริญพรของหลวงพ่อทิมนะครับขึ้นไปเป็นหลักแสนนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เลยเริ่มสะสมกันนะครับเหรียญนี้นะครับผม ลูกศิษย์อาจารย์นะครับ โอเคนะครับพี่นะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมฝากติดตามนะครับ EP หน้าเดี๋ยววันศุกร์จะพาชมเจท่านไหนครับสำหรับ EP นี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ